พี่จะมาเล่นเลยเพลงเนี้ย แบบนี่คือนี่เลย พี่ขอ หาใครก็ได้มาเถอะคือพี่ไม่อยากเล่นอะไรกับทุกคน มันจะเจอยากจริงๆโอ๊ย มันเจอยากจริงๆคือพี่จะมาสุ่มแบบนี้แล้วก็ไปเล่นเพลงกันเดี๋ยวทุกคนยังไม่รู้หรอกเพลงอะไร พี่ยังไม่บอก เฮ้ยเจอจริงดิพี่แบบจะเจอเหอะไปเจอไปเหอะเลย แล้วจะพูดว่าพี่สร้างทีมเองแล้วกันดีกว่าเนอะ แล้วเจอง่ายๆ เดี๋ยวพี่ขอตั้งค่าก่อนคือพี่จะได้ เปิดไปได้ก็ได้ ต้องคือพี่ไม่ ส่งไปเลยคือพี่อยากเล่นแบบเด็กๆอะนะ มาทุกคนได้ไปสนุกแล้วสิ พี่โจ นี่จะไม่รู้จะมีคนจำได้ไหม เจอพี่ พี่จะมาเล่นเลย นี่เขาจะเป็นโจรผมจะเป็นโจรอ่านด้วยครับช่วยอ่านเลยครับ เปลี่ยนได้ปะ เอ้า ไม่ได้สิได้ ก็ไม่รู้ว่าอื่นแล้วทุกคนก็ไม่ได้เราลืมอะ นี่คือเล่นเองตบเองเลย ก็ปืนไปเจอ เฮ้ยเจอคนแอดแล้วคนอ่ะ นี่คือพี่รู้คนคือพี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยได้ไงวะรู้เฉลยหมดแล้วนี่นะ แต่ไปเจอได้ยินคือ ไปเจอ นี่เลยทุกคนพี่ก็จะได้กับคำ แต่วันหลับแล้วโอ้โหคนละเพลง จบแล้วแต่ละคนจบแล้วจบแล้ว ซื้อยาคูซื้อยาคูอ่ะซื้อยาคูไป ซื้อยาคูไปซื้อยาคู ขอโทษ คู พี่เขียนอย่างไรซื้อยาคู ซื้อยาคูครับผมไก่ เฮ้ยเจอคนใส่ชุดเปิดแล้วจะไม่เปิดหรอกคนจะไม่เปิดหรอก เด้ ซื้อยาคู แล้วก็มีดูนี่ทดสอบครับ นี่ต้องคิดแล้วก็ถึง ผมแต่ไปเจอไปอีก แล้วพี่คือพี่จะเล่นเรื่อยๆเลยคนมันจะไม่เจอทุก นี่พี่มี ดูสิมีคนตอบพี่ได้ยังมีคนตอบพี่ได้ยัง ไม่มีนะสักทุกคนยังไม่มีคนตอบพี่ได้เลยแม้แต่คนเดียว จริงๆหาท่าอะไรดีถ้าบ้านคนสนใจเขาจะไม่มีกันอะ ไม่มีแล้วนะเขาสนใจเขาไม่กัน โอ้พี่เหนื่อยเลยทุกคนพี่เหนื่อยพี่ดูทีมจริงแป๊บ พี่จะทีมไปเอาทีมเต็มพี่เอาไปเรื่อยๆยาวๆไปทุกคนยาวๆไปไม่เบื่อ พูดคุยไปเรื่อยๆเลยทุกคนคือพี่อยากจะแบบไม่จำกัดอะไรก็เอาเหอะเอาไปเถอะ โถพี่แบบอยากได้เลยคนคือได้ปุ๊บคือพี่ส่งของรางวัลปุ๊บเลยมันจะไม่เหมือนอันนั้นอะ ตัวนี้ผมได้ไปโจทย์ เฮ้ยเจอไม่ได้เจอไม่ได้ผมได้ไปเจอไม่ยิงขึ้นเลย เอาปืนไปเจอเฮ้ยไม่เจอจริงดีพี่หนูว่าแบบพี่สุดเจออย่างเงี้ยน่าจะเจอยากกว่า ดีกว่าเราไปทับปุ่มอย่างเงี้ยดีกว่าเนอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เจอ
ผมเป็นโจร
ไปเจอ
เล่นไหมเล่นไหม
โอ้ยไม่เล่นอะครับทุกคนคือพี่แบบไม่ได้เล่นอะพี่ออกเลย ไม่ถือว่าอย่างงี้ก็เจอนะคนอย่างงี้ก็เจอนะ เอาตบทีมเดิมอีกเอาโอ้ my god ถือว่าสุ่มทีมเดิมมันก็ไม่ดี ทีมนี้ทีมเต็มโอ้พี่ก็ทีมเล่นเถอะทีมไก่ก็ได้มาเถอะ ทีมไก่ทีมไหนก็ได้ขอร้องเถอะทีมนี้ เฮ้ยเจอเต้
ไม่เอา
ไปเจอ
ไป
ไปเจอ
เรียนที
เฮ้ยเฮ้ย
โดน
เฮ้ยได้ไหมได้ไหม เอาไอเวนเราจะส่งของขวัญให้หน่อย เพลงเว้ยไม่ใช่อะไรเล่นด้วย ถ่ายคลิปเรา จะทำคลิป
เฮ้ยมีแต่คนมีคู่รัก
จะ
ไม่มี
ทำคลิป ขอร้อง ใครพี่มึง <laughs> โอ้ยขอโทษ
ทำคลิป
โอ้โดนเตะทุกคนคิดดูโหดร้ายอ่ะทีไป เฮ้ยโดนเตะไปเรื่อยๆทุกคนไม่จบไม่จบไม่สิ้น เตะอะไรก็มีคนรู้อะทุกคน การปล้น เอาวะมันก็มีคนมาแอดอีกแล้ว ไปเจอไปขี่ขึ้นละ ตอนนี้คือพี่เตรียมเพลงไว้หมดแล้วทุกคนแต่มันไม่มีคนเล่นด้วยเดี๋ยวที่คุณ ใส่ไอ้โบ นี่ของใส่เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วอ่ะของขวัญได้ไปเลยครับทุกคนมีของขวัญให้ด้วยนะคน วันนี้จะได้ไหมเอาปืนมาเจอ ดี ไป ถือว่าได้ผ่าน ตามเกณฑ์เป๊ะ ของที่ได้นั่นก็คือสุ่มไปเลยสกิปปืน ไปส่งไปเลยครับ จะยาค่าใช้จ่ายใส่เลยครับส่งใครเสร็จแล้วนะครับ ส่งไปให้แล้ว ถือว่าผ่านทุกคนส่งไปแล้วนะส่งไปแล้วคนที่ผ่านไปแล้วทุกคนส่งไปแล้ว นี่คือพี่เตรียมของรางวัลไปให้แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงมีของรางวัลให้แน่นอน นี่ของรางวัลให้แน่นอนโอเคทุกคนมีแค่สองคน พี่ได้ไปแล้ว พี่ก็มีเพชรซ่าไปอีกแล้ว ถือว่าพี่ผ่านไปแล้วหนึ่งคน เจ็ดแค่นาทีเจอคนผ่าน เนี่ยเล่นได้คนเล่นได้เรื่อยๆเลย ไปคือพี่ไม่ได้เปิดไปพี่ขอไปพวกคุณเบื่อ ปืนหายพี่ก็ส่งอ่ะ เฮ้ยคุยเบื่อคนผมนั้นไปเจอไปยิงคุณละ เฮ้ยเบอร์เอาปืน เฮ้ยมีคนได้รางวัล ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณฮะเป็นไงทุกคนที่ นี่คือพี่เตรียมไว้ให้แล้วทุกคนใครอยากได้รางวัลคือพี่เตรียมไว้ให้หมดแล้ว นี่คือพี่ต้องคอยมาเตรียมทุกคน ขอโทษส่งผิด นี่เป็นไงทุกคนนี่คือพี่แบบมาแนวใจดีใจดี อาจจะมีอย่างนี้ทุกคนผมเป็นโจรคืออะไรพี่จะมาแนวใจดี คือนี่คือพี่มาแนวแจกของ
แดงแดงว่า แดงแค่แบบไกลจะแดง
โอ้ยโดนด่าครับทุกคนโอ้ด่าครับ
พี่เรียกแล้วผมได้ไหมพี่แรงหมดเลย
โอ้ยยังไม่ได้ คือพี่ไม่เคยเล่นจริงๆอ่ะเอาดีๆ ไปแล้วเฮ้ยแม่ของคือถ้าใครเล่นได้คือพี่ให้หมดเลยทุกคนใครเล่นได้คือพี่ให้อ่ะใครเล่นไม่ได้ก็ไม่อดไป <laughs> อดไป ใครเจอพี่มาอย่างนี้ดูอยู่ดีพี่ไปด้วยแล้วกัน คือพี่แจกคนในตัวแต่มันเล่นยากอะ
สวัสดีครับ เปิดไมค์แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ผมใส่ไอ้โม่งเอาปืนมาจ่อ
ผมนั้นเป็นผัวเฟิร์นครับ จบ
<laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งโอเคตอนนี้พี่ก็ได้ไปแล้ว3คนทุกคน3คนได้ไปแล้ว3คนทุกคน ทีนี้เริ่มเก็บแล้วเติมไปเรื่อยๆเลยคนเติมไปเรื่อยๆ หมดไปแล้ว75เพชรทุกคนหมดไปแล้ว75เพชรโอ้ my god พี่ส่งของขวัญเลย อ๋อไม่ต้อง ใครเจอพี่ดิว่าอาจจะถ้าตอบเพลงได้คือตอบเพลงพี่ได้นิดเดียวพี่ก็ให้อะ ทีมเต็มแล้วพี่ขอแบบทีมไม่เต็มได้ไหมขอร้องเถอะ แกไม่มีคนขอบคุณเนี่ยแหละ ใครตอบเพลงได้คือพี่มีของรางวัลเป็นกล่องสุ่มแต่พี่ไม่ได้บอกนะเป็นกล่องสุ่มอะไรอาจจะเป็น AK มาก่อน AK ก็ได้กล่องสุ่ม AK หรือว่ากล่องสุ่มชุด โอ้ my god ถือว่าพี่มาเล่นแล้วกันผมได้ไปเจอไปยิงคือ มีของรางวัลได้นะยังไม่ได้บอกทุกคนพี่ยังไม่ได้บอกใครนะว่าพี่ของรางวัล เจ๊เราคือพี่ตัดใจไปแล้ว ดูนี่เป็นคนตอบพี่ได้ไหม มีคนตอบพี่ได้ไหมเราจะ มันมีบาง เฮ้ยถือว่ามีคนตอบได้เยอะอยู่นะทุกคนคือมีของรางวัลให้ด้วยไม่มีบอกไม่ได้บอกใครทุกคนไม่ได้บอกใคร พี่เติมอยู่ในกลุ่มด้วย เจออย่างงี้โคตรเดือดเลยเอ้ย โอ้โหอย่างงี้เจอด่าทุกคนออกไป <laughs> ออกไปเราออกก่อน เราไม่เล่นคู่หรอกเจอแบบในทีมทุกคนเราจะเล่นแบบทีม พี่ออกแบบทีมไม่ได้เริ่มเกมได้ไหมแบบทีมแบบไม่ได้เริ่มเกมแล้วอะ เอาทีมเดิมขอโทษทีอันนี้สองทีมเดิมโอเคพี่ต้องจำชื่อนะ ไม่มีทีมนี้อยู่โอ้ทุกคนไม่เจอจริงดิขอร้องเจอโอ้ยจะไปเป็นไรเนี่ยเป็นไรลากไว้เนี่ยเราเนี่ย ตอนนี้คือพี่ห่วงมากเลยพี่ห่วง ประตู อะไรคือพี่อยากหาอะไรเรื่อยๆ จะไม่เปิดจ้าเราจะไม่ได้ดาวน์โหลดมากกว่า ไปทีมนี้เริ่มเก็บแล้วทีมนี้ป่ะ ได้ผมจะไปเจอไม่ยิงคืนละ ไอ้บอเอาปืนมาเจอ คือถ้าพี่คุยกับใครพี่จะ เฮ้ยผมจะเป็นโจรไทยไปไหน เป็นโจร
ก็ไม่รู้ไงแฟน ที่อยู่ พวกของเราอะ
โอ้ยอย่าบัวครับ พวก <laughs> เพื่อน ทุกคนอันนี้คือเป็นเพื่อนคือพี่แค่อยากได้ ไม่คือ
เหมือนต่อเพลงไม่จบ
เฮ้ยขอร้องเล่นต่อหน่อยเล่นต่อหน่อยส่งของขวัญให้นะ ทุยทุย จบแล้วสิ จบแล้วสิในเวลาจบแล้วสิ จบแล้วสิ ขอ ต่อหน่อย ต่อหน่อยไปต่อหน่อย
ต่อไปเอ้ยกูจำเพลงไม่ได้
ต่อหน่อยขอร้องต่อหน่อยเหอะต่อหน่อยต่อหน่อยเหอะครับจะได้
มันร้อง ไม่รู้
ผม เอาปืน
ที่มันร้อง
อะไรคะ ค่ะ
ไม่เอา เอาปืนมา จ้องเลยจ้อง
ส่ง
โอ้ แรก เออ
ได้ไปแล้ว
พี่ไม่ไป
เราเอาคือพี่ขอขัดเรา เอาปืนจะ ดิบโซปัดมา ถือว่าผ่านไป เอาไปกองอะไรดิกองซุปสกิปปืนได้ไหมต้องซุปสามคนเลยไป150จัดไปสิครับผมไม่กลัวเกรงกลัวอะไรอยู่แล้วครับจบ เราส่งไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ แล้วนะ ส่งไปแล้วนะ ส่งไปแล้วนะ นี่ทุกคนก็จบอย่างสวยสุด
ทำไมกูไม่ได้ อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เหลือห้องพี่แรกอุ้ยเหลือ120เพชรเองกันทุกคน105ถือว่าผ่านทุกคนทุกคนผ่าน ผ่านนะ
ฮะ
ไปแล้ว ผ่านไปแล้วทุกคนผ่านคือมันผ่านทุกคนเล่นได้ทั้งห้องเลย พี่เอาสักทั้งห้องคือพี่ให้ทั้งห้องเลย120เพชรอ่ะติดตั้งห้องนี้ ห้องไหนได้คือเป็นห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายแล้วคน โอ้ยพี่ก็เสียเพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ร้อย ถือว่าก็ดีอยู่คนดีอยู่ที่ได้ทำ นี่คือก็มีคนหลายคนบอกว่าขอบคุณครับ นี่คือก็มีคน ไม่กล้าพี่ได้คนใครเจอพี่ก็ดูเลย ใครเจอพี่ไงคนใครเจอพี่ก็ได้เลย นี่เลยใครเจอเด็กดูยูดีพี่ไว้ก่อนทุกคนใครเจอยูดีพี่ปุ๊บ ได้ปุ๊บเลยนะพี่ไม่ว่า เออ ได้เลยนะ ครับไปกันนะ